นะคะอยู่หน้าบ้านเจ้าภาพเลยเนาะดีให้นะคะเอาพี่น้องจวดจ้าจวดจ้าต่อนะคะ กับผลงานกลอนล่ำกลอนนี้พี่น้องลำเพลินเต้ยเสด็จลำเพลินเต้ยเสด็จจ้า
อาบดีพอกับราชินีลำเพลินกับต้องฟังลำเพลินนะครับพี่น้องว่า พร ภิรดีราชินีลำเพลินจ้าพี่น้อง
ขอบคุณพวงมาลัยทุกๆพวงนะขอให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งๆขึ้นไปเด้อ คุณป้าคุณลุงนะคะ ได้ฟังลำเพลินแล้วมันสะเดินหัวใจมาเตยเสด็จกันดีไหม แฟนๆหญิงชายมาสายนาน ฟ้อนกันเป็นกลุ่มมาตุ้มมารุมด้วยใจเบิกบานมาเตยเสด็จที่บ้านฟังงานเปิดผ้ามันกัน ด้วยกัน ดังดัง และพอได้เปิดผ้ามันกัน ฉันมานั่ง ฟังลำเพลิน ใจก็บอกน้ำเพลินเพลิน มาเตือนกันอยู่ทั้ง ห่าง ก่อนเตือนกัน อยู่เลี้ยง แดนหน้าเวทีเราว่ายังไงลำโพงซ้ายขวา ตอนนั้นสาวอยู่ไอ้คนหัวใจมาถึงเนื้อเบาพันแล้วกาจะเปลี่ยนพันแล้วกาจะเปลี่ยนพันให้ใจ เธอนั้นก็ยังมีหมอลำในใจเธอนั้นก็ยังมีหมอลำก็ยังก็เตยลำเพลินลำเพลินหัวชวนอยู่ไว้เป็นผู้บานที่นั้นนั้นเกิน หากินถูกถูกกันใจหากินถูกถูกกันใจมวนมาได้ที่ยอดขึ้นบ้านมาหมอลำมาแล้วหมอลำมาสู่ลำวงตะวันลำเพลินนั้นมวนลาย เรื่องลายพันจันทร์เป็นรุ่นมาตุ้มมารุมหน้าเวทีหมอลำกระเทยน้อยก็บอนดังกระเทยสวยก็นางงามไปอยู่ได้ลำมาลำส่งตื่นชายที่เขาที่ฟังมาลำส่งตื่นชายเงียบหัวตายตายตาทีไปไหนที่นั่นก็รอลำประชันฟังลำเพลินแล้วมาสะเทือนหัวใจฟังลำเพลินแล้วมาสะเทือนหัวใจเอาเป็นกันใหม่ละเอาไหมยาเต้ยเราก็จะเดือดรักจะตังเต้ยเราก็จะเดือดรักจะตังเต้ยแต่กองหัวบอลจะตังเป็นเรื่องทุกข์ใจมานานหัวบอลจะตังหาไปที่ลำเพลินหัวบอลจะตังหาไปที่ลำเพลินอาจารย์เชิญเชิญเขาเชิญไม่ก็มาอาจารย์เชิญเชิญเขาเชิญที่เข้าจะมาไม่สดไม่ยอมที่ฉันให้วันอุรานาไปที่ลำเพลินให้วันอุรา นาไปที่ลำเพลิน
บ้านสว่าง อำเภอซำสูงค่ะ จังหวัดขอนแก่น
สามต่อครับก่อนรับแฟนเก่าสารคามมากันจ้า
สวัสดีบ่สากลค่ะ <laughs> ว่าสิบ่ได้เบิ่งแล้วพะนะ
จะมาต้องยังจะบริการ อยากบอกถึงหัวใจไว้หาสารดังหามลา เคยได้สบตา ร่วมงานด้วยกันเห็นเรานั้นนำพาอายยังส่งสายตามาถึงหน้าในใจจากกันมาแสนไกลหัวใจน้องเบาคิดถึง ถึงหน้าคนเคยหัวเสียวถึงหน้าคน
พรุ่งนี้ว่างค่ะ
ก็ได้ก็มาจากกันให้เดือนปีที่ไก่ให้งามก็บ่
พี่ดีม ฝากหน่อยแป๊บนึงไปเปลี่ยนรองเท้า
ใจจะน้องต้องคนเธอมาหนุ่มต้องกระทำคนที่สาวงามไม่ทันมาเพียงผู้ฟังตื่นใจคนงามคนใกล้เห็นหน้าประจำเลยไม่คือน้ำมูสาวคนนั้นไกลเป็นไปได้ไปได้ไม่เท่ามาคนงามเป็นไปได้เธอมาคนงามนี่เมียลูกแล้วมันอยู่เดียวนะผู้สาวบ้านไปจะรุ่นงานหัวขาดการดูจะมุนมาอีกทีเราข่าวจะให้ตัวมีเราข่าวจะให้ตัวมีงานที่นี่คือตัวของพี่เราข่าวถ้าว่าเราหัวใจมันเราถ้าว่าเราหัวใจมันต่อกินเหล้าเป็นแค่ผู้เอาลูกตาครับไปผู้ก็อยากจะลองอยู่ไกลไม่แม่ที่หักไปแม่แม่ก็ที่หักไปแม่ก็เป็นคนที่หักไป คนไกล เอ้ย
น้องแฝดมาอยู่นะคะ สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกคนนะคะ น้องแฝดมาอยู่ค่ะ
สามารถไปถึงงานพระธาตุกระดุมสมุนมาอีกทีเราข่าวจะให้ตัวมีเราข่าวจะให้ตัวมีงานพระธาตุที่นี่กับตัวมีเราข่าวถ้าว่าเราหัวใจมันเศร้าถ้าว่าเราหัวใจมันเศร้ากินเหล้าเป็นแค่ผู้เก่าลูกตาครับไปคุณก็อยากฟังอยู่น้ำนองไปอยู่ไกลไผไม่งานที่หาไกลแม่ไผไม่อยากก็ที่หาไกลแม่ว่าจะก็แพ้คนไกลเอ่ยคนไกล เอ่ย
กับผลงานก่อนรับเราที่เดียวกันค่ะกับลำอย่างเป็นกระแส ส่งเงินมาส่งเงินมากับหมอ
สาววันนี้สาวเมือง เราน้ำอายอายก็มอง ถึงตัวเราว่าดีมีกันแล้วมีนะเขาบอกน้องเองเอง เราต้องต้องต้องนำหน้า อยากเป็นบ้าฮักเขาเอง
สวัสดีพี่ตาค่ะ
คนนี้เป็นแม่ก็มีแม่ทางน้ำตายังดูคนเป็นแม่ก็มีแม่ทางน้ำตายังดูต้องเอาใจนั่งไปดูเจ็บซ้ำเจ็บเดิมเจ็บมากคนหักน้องคนไทยเจ็บมาได้กับพี่น้องเลยอ่านเขาไม่ไหวไม่ได้คนเมืองไม่ได้มาเอิญตามบ่อไปหน แต่มาจำนวนเอา น้ำตาย่อยอายบ่สน ทองมันเป็นอย่างน้องอายก็บอกตั้งใจงอเท่าไรเก็บเอา ตบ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 น้ำตา ใจคุณค่าจึงแค่นอเรา แต่จะเคยเอาใจพอคนใหม่แล้วที่เขาหันไปเอาใจเขาแพ้ แดงหัวหน่อยแดงเอาคุณ หัวใจแต่น้อง อยยังเอาคืนไปยืนใจอยู่จังไหนก็ขอไม่รวยขอแพ้ที่แลนผ้าบอกกันกันกันเลยมันยังเออกันในที่ไอ้ก็มีหมายคนนั้นน้องว่าน้องน้อง
แดนเซอร์มีงานต่อจ้า มีงานต่อที่อุดรค่ะ ห้อง ห้อง
ไอ้คนนี้จะมองแล้วจะมองแล้วบ่ลาจะมาลำได้มาทำที่เห็นลูกเล่นน้องผู้อยู่คอยจังเบาผู้คอยหัวก็ความดังก็ดังกองหัวก็ความรังก็ ตั้งแต่เราทุกวันเตือนหาย ตั้งแต่เราทุกวันเตือนหายนี่หรือผู้ชายหัวใจกับอยู่ ไอ้ที่ละหมูแห้งจริงไอ้ที่ละหมูแห้งจริงไอ้ที่พัดลมต่อไปที่กูคงที่ไม่ล้นถ้าว่าหัวแต่ผู้สาวน้องถ้าว่ามีเมียและคนงามอารมณ์รอใช้จริง สาวกาฬสินธุ์เปิดฟังแล้ว
ขอเสียงครับ
ขอบคุณเจ้าภาพทุกๆเจ้าภาพเด้อพี่น้องเฮาบอกต่อๆกันไปแน่ไม่หยังแน่เสนอให้พี่น้องเฮา
เอาช่วงท้ายนี้พี่น้องครับคือโอกาสเบาเย้าเนี่ยจะน้อยนะครับขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับเมื่อนี้ศิลปินเมื่อนี้มามาซอยการซอยงานเต็มที่นะครับเนื่องในงานวัน คล้ายวันเกิดย้อนหลังของคุณลุงนะครับกุลเชษฐ์พี่น้องครับมีเวลาอยู่เอาเอาต้องถามพี่น้องหรือท่านเจ้าภาพเอาเอาเวลาเท่าใด ครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงหนึ่ง เออ ประธานอภัยพี่น้องชาวบ้านสว่างเฮาเด้อนะครับเสียงอาจจะรบกวนกับประธานอภัยแต่ว่าคันมวลลุกขึ้นมาเต้นน้ำกันได้ครับอ่าถือว่างานวันนี้อ่าเมื่อนี้บรรยากาศสบายๆครับ
ฝากการฝากงานกับพี่กับน้องแน
โอ้อ่า
่
นี่
ให้ครึ่งชั่วโมง
ท่าน ท่านเจ้าภาพส่งสัญญาณมาแล้วนะครับครึ่งชั่วโมงนะครับจากนี้เป็นต้นไปเนาะนะครับ
ครับตอนนี้สิบเจ็ดนาฬิกา กับครึ่งชั่วโมงกับสิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเนาะอาจารย์เนาะ
นะครับเพื่อวันเลทไปเพื่อมีการทดเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงจังว่ากันเด้อ นะครับ
นะคะ เอาขออนุญาตบอกพี่น้องจักอีกหนึ่งนาทีนะคะฝากการฝากงานหมอลำเพชรลำเพลินเนาะพี่น้องจะภาพบอกต่อๆกันไปนะคะเราอยากได้แบบไหนเราจัดให้ทุกอย่างเบิ้งพี่น้อง
มื้อนี้มาในสไตล์มินิคอนเสิร์ต
โอ้แบบกระเป๋าแห้ง
แบบกระเป๋านะครับ
กระเป๋าแห้งปวด
เบิ้งลูกลูกลูกเต้านะครับศิลปินพระเอกนางเอกนะครับอันนี้มาเป็นพ่อน้ำจิ้มนะครับอันนี้อันเป็นน้ำจิ้มนะครับถ้าเป็นน้ำซุปดีหลายก็นี่อีก
นะคะ เรามีแบบวงใหญ่วงกลางวงเล็กแล้วก็จะมีวงแบบอินดี้วาไรตี้ลัมซิ่งมีให้พี่น้องเบิดแล้วก็เมื่อคืนนี้พวกเราก็นำเสนอในรูปแบบลำวงพี่น้องลำวง อ่าย้อนยุคหรือลำวงร่วมเขาเรียกว่า
สมัย รำวงร่วมสมัย
รำวงร่วมสมัยป๊าดพี่น้องมีหอดลำวงบัดที่นี่นะคะพี่น้องอยากได้หยังกิ้งก้างถามไทยกันเข้ามาเลยนะคะ
ลำ ครับผมลำเพลินลำวงว่าธรรมดาเลยครับ
มีสุยางสุแนวให้พี่น้องเบิดสุยาง คันพี่น้องทำไปรับรองว่าได้บ่ได้อันใดอันบ่ได้อันใดก็ได้อันหนึ่งเนาะสำหรับทีมงานเพชรลำเพลินของเฮาเฮ็ดให้พี่น้องถืออกถือใจทุกๆสไตล์แล้วกัน
เอาจังซี่ครับช่วงท้ายแล้วขอฝากหาผลงานเพลงหาผลงานก่อนล่ำเพราะว่าเบิ่งเวลาแล้วประมาณครึ่งชั่วโมงพอดี